เอาละครับมาเข้าสกู๊ปแรกของเรากันเลยดีกว่านะฮะวันนี้เป็นเรื่องราวของวันสำคัญของคนในวงการบันเทิงครับวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับเป็นวันประกาศผลรางวัลโทรทัศน์ทองคำครั้งที่ ยี่สิบเก้า นะครับวันนี้รายการ True Insider จะพาคุณผู้ชมนะครับไปอัปเดตกันนะครับว่าใครกันที่ได้รับรางวัลบ้างและสาขาไหนเชิญขยายพร้อมๆกันเลยครับ
ผ่านพ้นไปอีกหนึ่งงานประกาศรางวัลของวงการบันเทิงไทยโทรทัศน์ทองคำครั้งที่ ยี่สิบเก้า ภายใต้ชื่อ หกสิบ ปีโทรทัศน์ไทยก้าวไกลสู่อาเซียน จัดขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ ห้องประชุมใหญ่ กรมประชาสัมพันธ์ โดยสามรางวัลเกียรติยศของคนทีวีในปีนี้ตกเป็นของ นางสุชาดีมณีวงศ์ นายพิษณุนินกลัด และนายถกลเกียรติวีรวรรณบรรยากาศในงานเป็นไปอย่างคึกคัก มีดารานักแสดงเข้าร่วมงานอย่างคับคั่งค่ะ สำหรับผู้ที่ได้รางวัลหลักๆ มีดังต่อไปนี้ รางวัลดารานำชายดีเด่นได้แก่ ณเดชน์คูกิมิยะ จากละคร รอยฝันตะวันเดือด ทางสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสาม
ประสานใจให้เป็นหนึ่งเดียว แล้วมันจะกลายเป็นอาวุธที่ทรงพลังที่สุด
รางวัลดารานำหญิงดีเด่น จิรนันท์มโนแจ่ม จากละครเนตรนาคราช ทางสถานีโทรทัศน์กองทัพบกช่องเจ็ดค่ะ
รางวัลนี้เป็นรางวัลที่มีเกียรติ มีคุณค่า แล้วก็จะเป็นกำลังใจที่ดีมากๆในการทำงานเรื่องต่อๆไปของยุ้ยนะคะ
ส่วนรางวัลละครดีเด่นได้แก่ ละครเรื่องลูกทาสทางสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสาม รางวัลผู้กำกับดีเด่นได้แก่ธราธรสิริพันธ์วราพรจากละครเรื่องลูกทาสทางช่องสาม
มันเป็นทาส แล้วทำไมมันถึงอ่านออกเขียนได้
รางวัลดาราสนับสนุนชายดีเด่นได้แก่ วราวุฒินิยมทรัพย์ จากละครเรื่องมาลีเริงระบำทางช่องสามค่ะ
จากบทเพลงหนึ่งเดียวคนนี้
รางวัลดาราสนับสนุนหญิงดีเด่นได้แก่ วรัตยานินคูหา จากละครเรื่องสามีตีตราทางช่องสาม
ผู้ชายนี่ก็โง่เหมือนกันทั้งโลกเลยนะ <laughs> ฉันทำให้พี่สาวแกน้ำตาตกได้ ฉันก็ทำให้แกน้ำตาตกได้เหมือนกัน หนึ่งก้อย
ได้เพลงละครดีเด่นได้แก่ สิ่งลึกลับซับซ้อนในจักรวาลจากละครเรื่องคัพเค้กรักล้นครีมขับร้องโดยจูเลียตบราวโคนีทางสถานีโทรทัศน์ช่องเวิร์กพอยต์
สิ่งที่พาเรามาพบกัน ก็คือสิ่งเดียวที่พาฝนและลมหนาว
รางวัลองค์ประกอบศิลป์ดีเด่นได้แก่ ละครเรื่อง ลูกทาสบริษัท ที วี ซี แอนด์ พิกเจอร์ ทางช่อง สาม รางวัลละครสร้างสรรค์สังคมดีเด่นได้แก่ เด็กชายในเงา ทางสถานีโทรทัศน์ไทย พี บี เอส
ถ้าพ่อยังอยู่ เราก็ไม่ต้องเป็นไอ้โม่ง แล้วเราก็ต้องได้เล่นไวโอลิน
รางวัลบทละครดีเด่นได้แก่ ละครเรื่องในสวนขวัญโดยกสิดินแสงวงทางช่องสามค่ะ
ผมรู้ตัวนะ ว่าผมอาจจะไม่ดีพอสำหรับคุณนะแต่ว่าผมอยากให้คุณรู้ไว้นะ ว่าสำหรับผมแล้ว คุณมีค่าที่สุดเลย
ต้องขอแสดงความยินดีกับทุกๆท่านนะครับในทุกๆสาขารางวัลที่ได้รับไปนะฮะก็น่าจะมีกำลังใจในการผลิตผลงานที่ดีออกมาอย่างต่อเนื่องให้แฟนๆได้ติดตามกันต่อไปนะครับโดยเฉพาะกับคุณยุ้ยนะครับที่ได้รับการเสนอชื่อในครั้งนี้เป็นครั้งที่ห้าแล้วและในที่สุดฝันก็เป็นจริงสักทีนะครับได้รับรางวัลไปครองอย่างสมเกียรติขอแสดงความยินดีด้วยอีกครั้งหนึ่งครับเอาละครับเดี๋ยวแวะพักกันสักครู่นะฮะช่วงหน้าเราจะกลับมาอัปเดตความเคลื่อนไหวของวงการบันเทิงกันต่อกับ True Insider สักครู่เดียวครับ